หวยลาวพัฒนางวดวันที่สิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชมคะออกวันศุกร์นะคะ ที่ผ่านมานะคะสูตร เด็ดสามยอดของเรานะคะก็เข้านะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรมาจากความน่าจะเป็นนะคะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายดูเพื่อความบันเทิงนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ สูตรเด็ดสามยอดของเรานะคะงวดก่อนนะคะก็เข้า เก้าสาม นะคะท่านผู้ชมคะใครที่ เพิ่งเข้ามาติดตามก็ฝากดูย้อนหลังด้วยนะคะสูตรเด็ดสามยอดนะคะ งวดนี้นะคะตัวเลขที่ได้นะคะคำนวณออกมาแล้วก็มีสองนะคะเด่นสุด แล้วก็หกและเก้านะคะฐานมีสี่มีห้ามีเจ็ดนะคะ อ่ะก็มาลุ้นต่องวดกันนะคะว่า อ่าตัวไหนจะมานะคะแอดก็จับชุด ทุกตัวให้เลยนะคะท่านผู้ชมคะแล้วเราก็จะมาจอเน้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางครั้งเลขอาจจะไม่เข้าเลขเด่นสุดนะคะที่สามยอดนี่คือ เด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมคะงวดที่ผ่านมาเก้าและสามมาใช่ไหมคะ ฝากดูย้อนหลังด้วยนะคะ อ่าแล้วแอดก็จับชุดออกมาแล้วนะคะตามหลักเลยนะคะหลักสองก็จะมีสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้านะคะตัวเลขที่ชนกันแอดจะไม่ไม่เอาลงอีกนะมันจะเป็นเยอะเนาะ อ่าหลักหกก็จะมีหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกเก้านะคะหกสองชนกันแอดไม่ลงนะอ่าไม่ลงเพิ่มอ่าหลักเก้าก็จะมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็จะมีเก้าหกเก้าสองเนาะชนกันใช่ไหมแอดไม่แอดไม่ได้ลงเพิ่มนะอ่าหลักสี่ก็จะมีสี่ห้าสี่เจ็ดนะท่านผู้ชมคะเนาะ อ่ะ แล้วก็จะมีสี่สองสี่หกนะคะที่ชนกันแอดไม่ได้ลงเพิ่มเนาะหลักเจ็ดก็จะมีเจ็ดห้านะคะใครชอบเจ็ดก็จะมีเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดสองนะคะเน้นๆนะคะสองเจ็ดและก็สองเก้า นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมแนวทางฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกท่านค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ